บ้านเล็กในทุ่งกว้าง โดยลอร่า อิงกัลล์ ไวล์เดอร์ สุคนธรสแปลเรียบเรียง อ่านโดยแสนหวาน บ้านเล็กในทุ่งกว้าง ตอนที่ ยี่สิบสอง ไฟทุ่ง ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว สายลมอันอบอุ่นมีกลิ่นอายน่าสนุกตื่นเต้น ข้างนอกบ้านดูเวิ้งว้างกว้างใหญ่ สว่างสดใสและหอมชื่น เมฆก้อนใหญ่ๆสีขาว เป็นเงาเลื่อมพลาย ลอยอยู่สูงในอากาศที่ว่างเปล่าปลอดโปร่ง เงาของก้อนเมฆเหล่านี้ทอลงมายังทุ่งกว้าง เห็นเป็นเงาจางๆ สีน้ำตาลอ่อน ทั่วทั้งบริเวณดูเป็นสีหญ้าแห้ง สีอ่อนๆจางๆ อยู่ทั่วไป พ่อกำลังลงมือไถดะ เอาแพทและแพตตี้เทียมเข้ากับไถอันใหญ่ ดินในทุ่งนั้นเหนียวแข็ง เพราะรากหญ้าเกาะติดเป็นก้อนแน่น แพทกับแพตตี้ลากไถจนสุดแรงและไปได้ช้าๆ ผานที่แสนจะคมนั้นค่อยๆแซะดินนั้นกลับขึ้นมาอย่างช้าๆ เป็นรอยไถยาวๆ ตลอดทางไป หญ้าแห้งนั้นต้นสูงมาก และขึ้นเบียดกันจนแน่น จึงยึดดินไว้แน่นติดกัน เมื่อพ่อไถไปไถไป ที่ดินนั้นก็ยังไม่เป็นที่นาขึ้นมาได้ เพราะรากหญ้าเป็นแผ่นยาวๆ กลับขึ้นมาอยู่บนยอดหญ้าข้างบนเท่านั้นเอง หญ้ามันเกาะกลุ่มกันไปหมด แต่พ่อกับแพทและแพตตี้ก็ยังทำงานกันต่อไป พ่อบอกว่าปีนี้จะปลูกได้ก็แต่มันฝรั่งและข้าวโพดเท่านั้น เพราะดินเป็นอย่างนี้ ปีหน้ารากหญ้าเหล่านี้ก็จะเน่าเปื่อยไป อีกสองสามปี พ่อจึงจะมีที่นาไถจนดินซุยดีได้ พ่อชอบที่ดินอย่างนี้ เพราะมันอุดมสมบูรณ์มาก ไม่มีต้นไม้สักต้น และตอไม้สักตอเดียว แม้แต่หินสักก้อนก็ไม่มีอยู่ให้เกะกะ ในตอนนี้มีพวกอินเดียนแดงเป็นจำนวนมากมาย ขึ้นม้าผ่านมาตามทางเดินนั้นอยู่เรื่อยๆ อินเดียนแดงที่เที่ยวอยู่ไม่ว่าที่ไหน เสียงปืนดังกึกก้องมาจากท้องลำห้วยที่เขาชอบไปล่าสัตว์กันอยู่เสมอ ไม่มีใครทราบว่ามีอินเดียนแดงเป็นจำนวนสักเท่าไหร่ ซุ่มซ่อนอยู่ในทุ่งกว้าง ซึ่งดูเหมือนเรียบราบ แต่ว่าที่จริงแล้วไม่ใช่ที่ราบเลย ลอร่าเห็นอินเดียนแดงอยู่ในที่ซึ่งเมื่อกี้นี้เอง ไม่มีใครเห็นว่ามีคนอยู่ที่นั่น เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆ อินเดียนแดงมักจะมาที่บ้านอยู่เสมอๆ บางคนก็ดูท่าทางเป็นมิตรดี บางคนก็ดูโกรธครึ่งขุ่นแค้น ทุกคนต้องการอาหารและยาสูบ และแม่ก็ให้ทุกอย่างที่เขาต้องการ จะไม่ให้ก็กลัว พอพวกอินเดียนแดงชี้มือไปที่สิ่งของสิ่งใด และทำเสียงคำราม แม่ก็ส่งสิ่งนั้นให้ แต่อาหารส่วนมากนั้นเอาเก็บซ่อนใส่กุญแจไว้มิดชิด แจ็คโกรธแค้นอยู่ตลอดเวลา แม้แต่กับลอร่าเอง แจ็คก็โกรธ มันไม่เคยออกจากโซ่เลย ตลอดเวลานั้น มันต้องนอนขุ่นแค้นพวกอินเดียนแดง ลอร่ากับแมรี่ได้พบเห็นพวกอินเดียนแดงเสียจนเคยชินแล้ว อินเดียนแดงไม่ทำให้ตกใจประหลาดใจเสียแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าถ้าได้อยู่ใกล้พ่อหรือแจ็คไว้หน่อยก็สบายใจขึ้นวันหนึ่ง ขณะที่สองคนพี่น้องกำลังช่วยแม่ทำอาหารกลางวัน น้องแครี่นั่งเล่นอยู่ที่พื้นตรงที่มีแดดส่อง ทันใดนั้นแดดก็หายวูบไป แม่เข้าใจว่าคงจะมีพายุใหญ่แน่ แม่พูดพลางมองออกไปทางช่องหน้าต่าง ลอร่ามองตามไปด้วย เห็นเมฆดำก้อนใหญ่ๆลอยขึ้นมาทางทิศใต้ผ่านดวงอาทิตย์ไป แพทกับแพตตี้วิ่งจีมาจากทุ่งนา พ่อยกคันไถที่แสนหนัก กระโดดก้าวยาวๆตามติดมาข้างหลัง ไฟไหม้ทุ่ง พ่อตะโกน เอาถังตักน้ำมา เอากระสอบใส่ลงไปด้วย เร็ว แม่วิ่งไปที่บ่อน้ำ ลอร่าวิ่งไปดึงถังขึ้นมา พ่อผูกแพทล่ามไว้กับตัวบ้าน จูงวัวและลูกวัวมาจากหลักที่ผูกเอาไว้เอาไปขังไว้ในคอก พ่อจับบันนี่ไปผูกไว้ที่มุมบ้านทางทิศเหนือ แม่ดึงถังขึ้นมาหลายถังอย่างรวดเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ ลอร่าวิ่งไปขนกระสอบที่พ่อจับเบี่ยงออกมาจากคอกม้า พ่อลงมือไถนาอีก พลางร้องตะโกนให้แพทกับแพตตี้เดินเร็วๆ ท้องฟ้าก็ดำมืดเข้าทุกที อากาศก็มัว ราวกับตอนพระอาทิตย์จะตกดิน พ่อไถนาเป็นร่องยาวไปทางด้านตะวันตก อ้อมๆไปทางทิศใต้ของตัวบ้าน และไถกลับไปทางทิศตะวันออกของบ้านอีก กระต่ายกระโดดโยงโยงผ่านหน้าพ่อไปราวกับว่าไม่มีพ่ออยู่ตรงนั้น แพทกับแพตตี้วิ่งจีคันไถและพ่อกระโดดตามหลังมัน พ่อเอามันไปผูกไว้ที่มุมบ้านทางทิศเหนือ ถังน้ำมีน้ำเต็มแล้ว ลอร่าช่วยแม่เอากระสอบใส่ลงไปในถัง กดให้จมน้ำ ฉันไถได้ร่องเดียวเท่านั้นแหละ เวลาไม่พอเสียแล้ว เร็วเข้า แคโรไลน์ ไฟมันลุกมาเร็วกว่าม้าวิ่งอีก กระต่ายตัวใหญ่ตัวหนึ่ง กระโดดข้ามถังน้ำไป ขณะที่พ่อกับแม่กำลังหิ้วถังอยู่คนละข้างนั้น แม่บอกให้ลอร่าอยู่ที่บ้าน พ่อกับแม่วิ่งตะเกียกตะกายออกไป ยังร่องยาวที่พ่อไถไว้ ลอร่ายืนติดอยู่กับตัวบ้าน และเห็นเปลวไฟแดงจีแลบอยู่ข้างใต้กลุ่มควัน กระต่ายอีกมากมาย วิ่งกระโดดผ่านไป มันไม่สนใจแจ็ค และแจ็คก็ไม่นึกถึงมัน มัวแต่จ้องเขม็งไปที่แสงสีแดงที่แลบอยู่ข้างใต้กลุ่มควัน ที่กำลังม้วนตัวเป็นกลุ่มๆ แจ็คตัวสั่น และร้องครวญคราง ขณะที่มันเข้ามาเบียดอยู่กับลอร่า ลมแรงและคลางเสียงก้อง นกนับพันๆบินนำหน้าไฟมา กระต่ายนับพันๆวิ่งกันพลุกพล่าน พ่อกำลังเดินไปตามร่องที่ขุดดักไว้ ไปจุดไฟเข้ากับหญ้า ทางฟากนู้นของร่อง แม่เดินตามไป ถือกระสอบเปียก คอยฟาดเปลวไฟที่มันจะลุกข้ามร่องมาทางฟากข้างนี้ ทั่วทั้งทุ่งกว้าง มีแต่กระต่ายกระโดดโยงโยงอยู่เต็มไปหมด งูก็เลื้อยเข้าไปในลานบ้าน ไก่ทุ่งวิ่งมาเงียบๆ ยืดคอจนตัวโกง กางปีกออกกว้าง นกต่างๆ ส่งเสียงร้องแข่งกับเสียงลม กองไฟเล็กที่พ่อจุดดักไว้นั้น ลามไปรอบบริเวณแล้ว พ่อจึงช่วยแม่เอากระสอบเปียก กระพือกันไม่ให้ไฟข้ามร่องเข้ามา ไฟนั้นลุกอย่างรวดเร็ว เดี่ยเอาหญ้าแห้งในร่องที่ขุดไปหมด พ่อกับแม่เอากระสอบฟาด พอมันแลบข้างท้องร่องเข้ามา ก็เอาเท้ากระทืบ ทั้งสองคนวิ่งกลับไปกลับมา อยู่ในกลุ่มฟันสู้รบกับไฟที่จุดไว้ ไฟทุ่งกำลังลุกคาม ดังกึกก้องอยู่ในตอนนี้ เสียงดังขึ้น ดังขึ้น แข่งกับเสียงลมพายุ เปลวไฟแลบเลีย และดังคึกคำราม เห็นแสงสว่างบิดเป็นเกลียวขึ้นไปสูง เปลวไฟ ที่บิดเป็นเกลียวนี้ แตกออกเป็นลูกไฟ ปลิวไปกับลมไปตกในหญ้า ลุกเป็นเปลวขึ้นอีก ทางเบื้องหน้าของกำแพงเพลิงที่กำลังลุกอยู่แล้ว แสงสีแดงพุ่งขึ้นจากเมฆดำ คือกลุ่มควันที่ม้วนตัวเป็นก้อนๆ อยู่เบื้องบนศีรษะ แมรี่กับลอร่ายืนพิงฝาบ้านยึดมือกันไว้ ตัวสั่นเทิมๆ น้องแครี่อยู่ในบ้าน ลอร่าอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ภายในศีรษะของเธอนั้นปั่นป่วน ดังอึงอนเหมือนกับไฟทุ่งนั้นไม่มีผิด น้ำตาไหลออกมาจากกระบอกตาที่ปวดแสบปวดร้อน เพราะควันไฟเข้าไปในตา จมูก และลำคอ แจ็คหอนโหยหวน บันนี่ แพท และแพตตี้ เพ่นจะให้หลุดจากเชือกที่ผูกไว้ แล้วร้องสุดเสียง เปลวไฟสีส้ม เหลือง แลบลุยลุกลามมาอย่างรวดเร็ว น่าสยดสยองและรวดเร็วเกินกว่าที่ม้าจะวิ่งหนีทัน และเงาวับแวบของแสงไฟนี้เต้นไหวๆอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ไฟกองเล็กของพ่อไหม้ทุ่งนาเป็นทางดำไปแล้ว ไฟกองนี้เลียลามไปทางข้างหลัง ทวนลมออกไปได้เพียงเล็กน้อยและแช่มช้า ค่อยๆลามไปบรรจบกับไฟทุ่งที่ดุเดือดกองมหึมานั้น และในไม่ช้า ไฟกองใหญ่ก็กลืนไฟกองเล็กที่พ่อจุดหายรวมกันเข้าไป ลมแรงขึ้น เสียงไฟแตกปะทุเผาะเพียดังหวิววู่มา เปลวไฟแลบเลียขึ้นสู่อากาศเบื้องบน ไฟไหม้มารอบบ้าน แล้วมันก็ซาสงบลง ไฟดังฮือฮือ และซาลงจนดับ พ่อกับแม่ฟาดลูกไฟเล็กๆ ที่ตกมาตามลานบ้านตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง พอดับหมดแล้ว แม่ก็เข้าไปในบ้านไปล้างมือล้างหน้า แม่ปาดเหงื่อและควันไฟดำเป็นทางๆ และตัวสั่นเทา แม่บอกว่าไม่มีอะไรจะต้องวิตกอีกแล้ว ไฟที่เราดักเอาไว้ช่วยเราไว้ได้ แม่พูด สิ้นเคราะห์สิ้นโศกไปที ลมอากาศเหม็นไหม้คลุ้ง และเมื่อมองออกไป ก็เห็นทุ่งกว้างนั้นไหม้ดำเตียนราบไปหมดจนจรดขอบฟ้า ยังมีควันขึ้นกรุ่นๆเป็นสายๆอยู่ ขี้เถ้าปลิวว่อนอยู่ในสายลม ทุกสิ่งทุกอย่างดูแปลกเปลี่ยนไปอย่างน่าสังเวช แต่พ่อกับแม่ดูร่าเริงเบิกบาน เพราะไฟก็ดับแล้ว และไม่มีอะไรเสียหายเลย พ่อบอกว่า ไฟครั้งนี้มาใกล้จวนเจียนทีเดียว ที่หวุดหวิดอย่างนี้ นับว่าดีนักหนา พ่อถามแม่ว่า ถ้าไฟมันไหม้ขณะที่ฉันยังอยู่ในเมืองอินดิเพนเดนต์ เธอจะทำยังไง เราก็หนีไปอยู่ที่ลำห้วยกับนกและกระต่ายนะสิ ทำได้ แม่ตอบ สัตว์ป่าต่างๆที่อยู่ในทุ่ง มันรู้ดีว่าควรจะทำอย่างไร มันวิ่งบ้าง กระโดดบ้าง บินบ้าง เลื้อยบ้าง ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ตรงไปยังที่ที่มีน้ำ เพื่อจะได้ช่วยกันมันให้พ้นจากไฟคลอกตาย นอกจากตัวโกเฟอร์ลายๆเล็กๆ ตัวนุ่มๆเท่านั้น ที่มุดตัวลงไปในรูจนลึก และเป็นพวกแรกที่โผล่ขึ้นมานั่ง ชะเง้อคอดูทุ่งกว้างที่ว่างเปล่า แต่ยังมีควันขึ้นฉุยๆ แล้วจากท้องลำห้วยทางเบื้องล่างนั้น นกนานาชนิดก็บินขึ้นมา กระต่ายค่อยๆกระโดดออกมาอย่างระมัดระวัง ออกมาสืบดูลาดเลาเสียก่อน เป็นเวลานานมากทีเดียว กว่าพวกงูจะค่อยๆเลื้อยออกมาจากท้องลำห้วย แล้วจึงถึงพวกไก่ที่ค่อยเดินต่อแตะขึ้นมา ไฟหยุดลงตรงระหว่างเนินเขาเตี้ยเหล่านั้น มันไม่เลยลงไปถึงท้องลำห้วย หรือที่ค่ายพักของพวกอินเดียนแดงได้เลยค่ำวันนั้น มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดและมิสเตอร์สกอตมาเยี่ยมพ่อ เขาเป็นทุกข์ วิตกกังวลกันมาก เพราะคิดว่า บางทีอาจจะเป็นพวกอินเดียนแดงก็ได้ที่ไปจุดไฟเผาทุ่งขึ้น เพราะมีเจตนาร้าย อยากจะคลอกพวกฝรั่งเสียให้หมด พ่อไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น พ่อบอกว่าพวกอินเดียนแดงมักจะเผาทุ่งกว้างจริง เพราะต้องการจะให้หญ้าขึ้นเขียวได้ใหม่เร็วๆ การเดินทางก็จะได้สะดวก เพราะม้าตัวเล็กๆของพวกเขา วิ่งบุกหญ้าคาทึบๆสูงๆ และแห้งตายนั้นไม่ค่อยจะไหว ในตอนนี้ที่ดินโล่งเตียนไปหมด และพ่อก็ดีใจ เพราะจะไถนาได้สะดวกง่ายดายขึ้นมาก ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นี้ ทุกคนได้ยินเสียงกลองดังรัวขึ้นมาจากค่ายอินเดียนแดง และมีเสียงตะโกนกึกก้อง ลอร่านั่งเงียบเหมือนหนูอยู่บนขั้นบันไดที่ประตูบ้าน ฟังผู้ใหญ่คุยกัน และฟังเสียงร้องของพวกอินเดียนแดงด้วย ดวงดาวลอยอยู่ต่ำๆ และเห็นเป็นดาวดวงใหญ่ๆ ระยิบระยับ อยู่เหนือทุ่งกว้างที่ไฟไหม้เตียนโล่ง สายลมอ่อนๆ พัดมาต้องผมของลอร่าปลิวไสว มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดบอกว่ามีพวกอินเดียนแดงมากมายเหลือเกิน อยู่ตามค่ายพักเหล่านั้น มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดก็ไม่ชอบใจเลย มิสเตอร์สกอตก็บอกว่าไม่ทราบว่าทำไมพวกป่าเถื่อนเหล่านี้จึงมามั่วสุมประชุมกันมากมายอย่างนี้ คงจะต้องคิดการมิดีมิร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ อินเดียนแดงที่ดีก็คืออินเดียนแดงที่ตายแล้วเท่านั้น มิสเตอร์สกอตพูด พ่อพูดว่า พ่อไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น พ่อคิดว่าพวกอินเดียนแดงคงจะอยู่อย่างสงบสบายได้ ถ้าหากว่าจะปล่อยให้เขาอยู่ตามประสาของเขาไม่มีใครไปรบกวน อีกประการหนึ่ง เขาต้องอพยพขยับขยายไปทางทิศตะวันตกหลายครั้งหลายหนแล้ว เป็นธรรมดาอยู่เองที่เขาจะต้องเกลียดพวกฝรั่ง แต่อินเดียนแดงน่าจะมีสติปัญญาความคิด พอที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ตัวจะต้องโดนดี เวลานี้มีกองทหารอยู่ที่ป้อมฟอร์ตกิบสันและฟอร์ตดอต เพราะฉะนั้นพ่อจึงไม่คิดว่าอินเดียนแดงจะกล้าก่อการร้าย สำหรับเรื่องที่เขาประชุมอยู่ที่ค่ายเหล่านี้นะสกอต ผมบอกได้ พ่อพูด เขาเตรียมตัวจะออกล่าควายป่าเป็นการใหญ่ประจำฤดูใบไม้ผลิกันน่ะ พ่อบอกว่าอินเดียนแดงเผ่าต่างๆ ตั้งหกเจ็ดเผ่า อยู่ที่ค่ายพักทางข้างล่างนู่น โดยปกติพวกอินเดียนแดงเผ่าต่างๆนี้รบกันเองอยู่เสมอ แต่ทุกๆฤดูใบไม้ผลิเขาจะต้องสงบศึก และมาประชุมร่วมกันเพื่อไปล่าสัตว์ด้วยกัน เขาทำสัตย์สาบานสงบศึกกัน พ่อบอก แล้วก็คิดถึงแต่เรื่องไปล่าควายป่า คงจะไม่คิดอ่านเล่นงานเราเป็นแน่ เขาคงจะคุยกัน กินเลี้ยงกัน แล้ววันหนึ่งก็คงจะออกเดินทางติดตามฝูงควายไป พวกควายจะเปิดขึ้นไปทางทิศเหนือเร็วๆนี้อยู่แล้ว ติดตามหญ้าอ่อนขึ้นไป เออ ฉันเลยอยากจะไปล่าสัตว์แบบนี้กับเขาบ้างจริง คงจะน่าดูสนุกพิลึก เอาเถอะ อาจจะจริงอย่างคุณคาดก็เป็นได้อิงกัน มิสเตอร์สกอตพูดช้าๆ อย่างไรก็ตาม ผมจะไปบอกมิสซิสสกอตอย่างคุณว่า เพราะเขาไม่รู้จักลืมเรื่องการสังหารครั้งใหญ่ที่มินิโซตาได้เลย